สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3คลิปนี้ เราจะมาสรุปขั้นตอนที่ 4 การสื่อสารและการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ และขั้นตอนที่ 5 การบริการสังคมและจิตสาธารณะครับ และคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในการเรียนของภาคเรียนที่ 1 นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ การสื่อสารและการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ ครูจะมอบหมายงานให้นักเรียนนะครับนำเสนอโครงงาน โดยการบันทึกคลิปวิดีโอ ระยะเวลาตั้งแต่ 1 นาทีจนถึง 3 นาทีครับ ไม่เกิน 3 นาทีนะครับ โดยการบันทึกคลิปวิดีโอนี้ จะต้องถ่ายให้เห็นหน้าผู้นำเสนอ และได้ยินเสียงการนำเสนอให้ชัดเจนครับ เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนนะครับ วิธีการนำเสนอนะครับ จะต้องมีชื่อโครงงาน ชื่อผู้จัดทำที่มาและความสำคัญของโครงงาน วิธีการดำเนินงาน ผลที่ได้ และข้อเสนอแนะครับ โดยเนื้อหานะครับ จะมีอยู่ในหน้าที่ 19 ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะครับ เป็นแบบการนำเสนอโครงงานนะครับ ให้นักเรียนนำเสนอตามรูปแบบนั้นได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 การบริการสังคมและจิตสาธารณะนะครับ ให้นักเรียนพูดถึงประโยชน์ต่อตนเอง ประโยชน์ต่อครอบครัว และประโยชน์ต่อชุมชนครับ ให้อยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ กับขั้นตอนที่ 4 รวมเป็น 1 คลิปไม่เกิน 3 นาทีนะครับ เมื่อนักเรียนบันทึกคลิปวิดีโอ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนสแกน QR Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ